สวัสดีครับ วันนี้ลุงอิดก็ ตื่นมาก็ตัด หญ้าแต่เช้านะครับ ก่อนที่แดดจะออก ลูกค้าสั่งมาเยอะนะครับ อันนี้เป็น ท่อนพันธุ์ท้ายเขื่อนนะครับ Super Leaf นะครับ ท่อนละ1 บาทเองครับ ช่วงนี้ เป็นการโปรโมชั่นลดสต็อกนะครับ หญ้านรกจักรพรรดิก็ กำลังจะหมดแล้วนะฮะ เหลืออีกรุ่นต่อไป อันนี้จะเป็น ท้ายเขื่อนนะครับ Super Leaf เห็นไหม หน่อเขางอกดีมาก นี่ฮะ ไปปลูกแล้วเป็นเลยครับ นะครับ ก็สั่งมาเยอะแต่ว่า ลุงอิดก็จะ นี่ฮะ ตื่นขึ้นมาตัดตอนเช้าพอแต่ได้เหงื่อออก นะครับ ก็ทยอยตัดกันไปนะฮะ เดี๋ยวยังไง นี่หลังจากตัดแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วคัดเลือกท่อนพันธุ์แล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะ เขาเหมาะสม Super Leaf Super แปลว่าเยอะมาก leaf แปลว่าใบ นะครับอ่อนหอมนะฮะ เป็น หญ้าสายพันธุ์ที่ วัวควายชอบมากนะครับ เห็นแล้ววิ่งใส่เลย น่าจะมีกลิ่นหอมนะฮะ นะครับ ก็ ถ้าเดือนถึงเดือนครึ่งเนี่ยไม่ต้องบดนะฮะ ถ้าหลังจากนั้นไปได้แข็งแล้ว ส่วน รกจักรพรรดิเนี่ย เขาอวบใหญ่นะครับ แต่ว่าแข็ง นรกจักรพรรดินี่จะได้ปริมาณเยอะ ท้ายเขื่อนนี่ความหอม ความอวบนะครับ แล้วก็โปรตีนสูงกว่านะฮะ ท้ายเขื่อน Super Leaf นะครับ ท่อนพันธุ์ก็จะออกเหลืองๆเขียวเหลืองนะครับ นี่ครับ เช้านี้ ตัดได้300กว่าท่อนครับก็ทำไปเรื่อยๆเขาสั่งมาเรื่อยนะฮะ เราก็ไม่ได้หักโหมอะไรเอาพอแต่ ได้เหงื่อออกนะครับ ลุงอิดก็ พอเหงื่อออกแล้วจะ เหมือนกับเราออกกำลังกายนะครับสุขภาพก็จะแข็งแรงนะ ท่อนละ1 บาทเองนะครับ นี่ฮะสวยๆอย่าลืม ท่านที่ดู อยู่คลิปนี้อยู่ก็ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ มาที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ สั่ง ท่อนพันนะครับท่อนละ1 บาททุกชนิดนะครับ ทั้งหญ้า นรกจักรพรรดิ ท้ายเขื่อนนะครับเนียเปียแคระ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ทั้งหมดเลยท่อนละ1 บาทหมดนะครับมาที่เบอร์โทร 081-204-9151 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 081-204-9151 นะครับ อย่างเงี้ย เขาเตรียมเกิดแล้วครับรากเขาเยอะ นะฮะ ทั้งรากอากาศทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่ก็ ออกหน่อแล้วนะครับ เดี๋ยวช้ำน้ำอีกสัก 5-6 วันก็ปลูกได้นะครับ นี่ฮะ โอ้งามมากนะครับ นี่ครับหน่อใหญ่เหลือเกิน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้อง แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ